สวัสดีนักลงทุนครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การสรุปข่าวสารเศรษฐกิจรอบโลกในวันนี้ เรามีประเด็นอะไรมาเสนอนักลงทุนบ้างมาฟังกันนะครับ เปิดบัญชีกับ วี ที Market ในวันนี้รับโบนัสฟรีทันที ห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงิน Forex for You กับโปรโมชั่นใหม่ รับทองคำมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่งหมื่น ยู เอส ดอลลาร์ เพียงเข้าร่วมการแข่งขันการเทรดเท่านั้น XM เปิดบัญชีวันนี้รับโบนัสฟรีทันที สามสิบ ยู เอส ดอลลาร์ โดยที่ยังไม่ต้องฝากเงินครับ สวัสดีนักลงทุนทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีการคอมเมนต์จากนักวิเคราะห์เกี่ยวกับทองคำมาฝากนะครับ ตัวนี้ผมได้รับข่าวสารมาจากทาง Kitco นะครับ มีการจ่อหัวข้อขึ้นมาเลยว่า ถ้าราคาทองคำมีการเบรกราคา สองพัน ยู เอส ดอลลาร์ต่อออนซ์ได้อีกครั้งหนึ่งเนี่ย เราอาจจะประสบพบเจอกับปัญหาอัตราเงินเฟ้อที่มีการเร่งตัวจนน่ากลัวก็เป็นได้นะครับ คุณ Mark Skousen ได้กล่าวเอาไว้นะครับในการให้การสัมภาษณ์กับคุณมิเชลของทาง Kitco News ครับทุกท่าน คุณมาร์คได้กล่าวไว้ว่าความกังวลเรื่องเงินเฟ้อทวีความรุนแรงขึ้นเนื่องจากนโยบายการเงินที่ผ่อนคลายและมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนโดยข้อมูล ซี พี ไอ ในเดือนมิถุนายนเพิ่มขึ้นในระดับที่เร็วที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันแปด อย่างไรก็ตาม สิ่งนี้ไม่ได้สะท้อนให้เห็นถึงการเคลื่อนไหวในราคาทองคำ โดยราคาทองคำยังไม่ได้ขึ้นไปแตะที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ ตั้งแต่เดือนมกราคม คุณ Mark Skousen นะครับ นักเศรษฐศาสตร์เตือนว่าหากราคาทองคำทะลุระดับ สองพัน ดอลลาร์ต่อออนซ์ แสดงว่าเงินเฟ้อเป็นปัญหาร้ายแรงมากๆในตอนนี้ ทองคำมีแนวโน้มที่จะเป็นตัวบ่งชี้เงินเฟ้อชั้นนำ และทองคำกำลังขยับปรับตัวสูงขึ้น แต่ก็ยังไม่ได้ทะลุระดับ หนึ่งพันเก้าร้อย ดอลลาร์ แต่ถ้าเกิดมันทะลุระดับนั้น และเปลี่ยนจาก สองพัน ดอลลาร์ เป็น สองพันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ต่อออนซ์ แสดงว่ามีปัญหาเงินเฟ้อที่กำลังเร่งตัวขึ้นอย่างมากเลยครับ คุณสกูเซนบอกกับหัวหน้าบรรณาธิการของทาง Kitco News นะครับ นอกรอบการประชุม Freedom Fest ในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทั้งนี้นะครับ คุณสกูเซนก็กล่าวเพิ่มเติมว่า ผมคิดว่าคุณพอลเวลเนี่ยมองโลกในแง่ดีเกินไปเกี่ยวกับปัญหาเงินเฟ้อ มันมีอยู่จริง และแสดงเห็นอย่างชัดเจนเลยว่าจะอยู่กับเราไปอีกนานเลยทีเดียวนะครับ การพยายามควบคุมอัตราเงินเฟ้อก็เหมือนกับเป็นการพยายามจับเสือที่หาง มันควบคุมไม่ได้ เหมือนที่ทำในทศวรรษที่ เจ็ดสิบ และตอนนี้มันเป็นเกมที่อันตรายมาก ผมกังวลจริงๆว่ารัฐบาลจะทำหน้าที่ณจุดจุดนี้อย่างขาดความรับผิดชอบ ตัวของเงินเฟ้อมีการปรับตัวขึ้นในขณะที่เศรษฐกิจสหรัฐนะครับผมหรือว่าตัวเลข จี ดี พี เนี่ยมีการประกาศออกมาแล้วเนี่ยปรับตัวสูงขึ้นก่อนหน้านี้ในส่วนของตัวไตรมาสที่สองนี้ซึ่งทางนักวิเคราะห์คาดการณ์ว่าจะมีการปรับตัวเพิ่มขึ้นอีกประมาณ เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ ตามประมาณการที่คุณสกูเซนกล่าวเอาไว้นะครับเขายังไม่แน่ใจว่าการเร่งความเร็วทางเศรษฐกิจจะดำเนินต่อไปนานแค่ไหนเนื่องจากแผนของประธานาธิบดีโจไบเดนเกี่ยวกับมาตรการการกระตุ้นต่างๆเนี่ยอาจจะเป็นตัวเร่งเงินเฟ้อก็เป็นได้เหมือนกัน คุณสกูเซนกล่าวเพิ่มเติมว่าเรากำลังประสบกับการฟื้นตัวอย่างเต็มรูปแบบของเศรษฐกิจบางคนอาจจะงงและสงสัยนะครับฟื้นตัวเศรษฐกิจแล้วนี่มันมีความเสี่ยงยังไงครับคุณมันก็เป็นเรื่องที่ดีแต่การฟื้นตัวนะทุกท่านมันนำมาพร้อมกับประเด็นของตัวเงินเฟ้อคุณสกุเซนบอกว่าในหลายๆบริษัทตอนนี้เนี่ยนะครับเขามีการเพิ่มค่าแรงขั้นต่ำเพื่อเป็นการดึงดูดให้คนกลับเข้ามาทำงานในบริษัทเป็นการช่วยลดปัญหาการขาดแคลนแรงงานแต่เขาบอกไว้ว่ามันก็ไม่ได้มีแต่ด้านดีอย่างเดียวเพราะว่าด้านเสียผลลัพธ์ที่ตามมาก็คือบริษัทต่างๆอาจจะต้องมีการเพิ่มนะครับในส่วนของตัวราคาสินค้าเนื่องจากว่าต้นทุนการผลิตเนี่ยเพิ่มเติมด้วยซึ่งนั่นก็จะเป็นตัวหนึ่งที่ช่วยเร่งเงินเฟ้อนั่นเองสรุปแล้วจากบทความตรงนี้ที่กระผมได้รับมาเนี่ยมันหมายความว่าถ้าแนวโน้มข้างหน้าราคาเงินเฟ้อยังคงมีการปรับตัวแข็งค่าขึ้นอย่างต่อเนื่องก็อาจจะช่วยผลักดันให้ราคาทองคำเนี่ยขยับแล้วก็ปรับตัวสูงขึ้นการที่เราจะเห็นทองคำปรับตัวลดลงไประดับ หนึ่งพันหกร้อย หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ยก็แทบจะเป็นไปไม่ได้แล้วนะครับทุกท่านอาจจะเป็นเรื่องที่ยากมากเลยก็ต้องมาดูแล้วนะว่าธนาคารกลางสหรัฐนั้นจะมีวิธีการรับมือกับประเด็นเงินเฟ้ออย่างไรบ้างทีนี้ครับเรามาดูข่าวเศรษฐกิจกันบ้างดีกว่านะครับนักลงทุนออสเตรเลียซิดนีย์รัฐนิวเซาท์เวลส์ของออสเตรเลียยังควบคุมไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์เดลต้าไม่อยู่ล่าสุดครับตัวเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยมีการปรับตัวสูงขึ้นต่อเนื่องเลยทั้งที่ปิดเมืองมานานแล้วนะครับแล้วก็มีการเตรียมขยายมาตรการจำกัดพื้นที่ออกไปอีกหนึ่งเดือนเต็มๆเลยจนถึงเดือนสิงหาคมครับทุกท่าน มาดูกันสองข่าวสุดท้ายเกี่ยวกับประเด็นเรื่องของภูมิรัฐศาสตร์โลกกันบ้างดีกว่าแต่ว่าต้องบอกกับนักลงทุนนะว่าข่าวตัวนี้เนี่ยจะยังไม่ได้มีผลกระทบอะไรกับราคาทองคำของเราครับทางด้านของนักวิเคราะห์การเมืองระหว่างประเทศมองว่าความสัมพันธ์ระหว่างอังกฤษและจีนอาจไปสู่จุดเลวร้ายหลังอังกฤษได้ส่งเรือรบเข้าไปประจำการถาวรในอินโดแปซิฟิกเรือ เอช เอ็ม เอส Queen Elizabeth ซึ่งนับว่าเป็นเรือรบลำใหญ่ที่สุดเท่าที่กองทัพเรือสหราชอาณาจักรเคยสร้างมาและสามารถใช้บรรทุกเครื่องบินได้มากถึง สี่สิบ ลำ นำกองเรือรบสหราชอาณาจักรเดินทางเข้าถึงน่านน้ำพิพาทในทะเลจีนใต้เป็นครั้งแรกเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมานี้ซึ่งก็คือวันที่ ยี่สิบหก กรกฎาคมครับ นอกจากนี้ยังมีการรายงานด้วยว่าสหราชอาณาจักรกำลังมองหาวิธีการถอดบริษัทพลังงานนิวเคลียร์ของจีนออกจากโครงการพลังงานในประเทศ วูฉือจวินนะครับประธานสถาบันวิจัยทะเลจีนใต้แห่งชาติของประเทศจีนแสดงความเห็นถึงการมาถึงของเรือสหราชอาณาจักรว่าสิ่งที่สหราชอาณาจักรกำลังทำอยู่ในขณะนี้เหมือนกับการที่จีนต้อนรับเพื่อนด้วยไวน์ดีๆแต่แท้จริงแล้วกำลังต้อนรับหมาป่าแล้วก็ปืนพร้อมกับย้ำว่าการใช้สิทธิ์การเดินเรือด้วยเสรีภาพไม่ควรมีขึ้นด้วยวัตถุประสงค์ของเรือบรรทุกเครื่องบินที่เดินทางมานับพันกิโลเมตรเพื่อมาที่นี่และหากเรือเข้าใกล้เกาะที่จีนควบคุมในระยะ สิบสอง ไมล์ทะเลหรือราว ยี่สิบสอง กิโลเมตรรัฐบาลจีนจะเดินหน้ามาตรการให้ผู้บุกรุกต้องจ่ายชดใช้อย่างสาสมพร้อมกับจะป้องกันไม่ให้ประเทศอื่นๆมากระทำเช่นนี้ได้ในทะเลจีนใต้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกข่าวหนึ่งที่เราจะต้องจับตามองเป็นพิเศษนะครับสถานการณ์เกี่ยวกับภูมิรัฐศาสตร์โลกก็ค่อนข้างรุนแรงนะครับทุกท่านอีกข่าวหนึ่งก็ยังคงเป็นข่าวของประเทศจีนครับล่าสุดนะครับสำนักข่าว ที เอ็น เอ็น World มีการรายงานเข้ามาว่าจีนกำลังสร้างฐานขีปนาวุธใต้ดินหรือว่าไซโลแห่งที่สองกลางทะเลทรายในพื้นที่ทางตะวันตกของประเทศสมาคมนักวิทยาศาสตร์อเมริกันหรือว่า เอฟ เอ เอส เปิดเผยในรายงานฉบับใหม่พร้อมภาพถ่ายดาวเทียมแสดงให้เห็นฐานยิงบนทะเลทรายในเขตปกครองตนเองซินเจียงพร้อมประเมินขนาดพื้นที่แล้วว่าจะสร้างแท่นยิงได้มากถึง หนึ่งร้อยสิบ แท่นด้วยกัน รายงานระบุว่าฐานยิงขีปนาวุธใต้ดินนี้นะครับถือเป็นแห่งที่สองแล้วที่จีนกำลังสร้างเพราะปัจจุบันจีนเดินหน้าสร้างไซโลยิงขีปนาวุธใต้ดินอีกแห่งที่มณฑลกานซูซึ่งอยู่ใกล้กันโดยศักยภาพบรรจุแท่นยิงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ แท่นด้วยกันนะฮะรวมเป็นแท่นยิงขีปนาวุธใต้ดิน สองร้อยห้าสิบ แท่นรวมกับที่สร้างเสร็จแล้วอีกประมาณ ยี่สิบ แท่นครับทุกท่านตรงนี้ก็ต้องจับตาดูจริงๆนะครับเพราะเมื่อเช้านี้หากว่าใครได้ฟังข่าวประธานาธิบดีโจไบเดนก็เตรียมที่จะใช้กำลังทางการทหารเหมือนกันในอนาคตถ้าหากมีความจำเป็นจริงๆเพราะหลังจากที่อเมริกาโดนโจมตีทางไซเบอร์จากจีนและก็รัสเซียอย่างต่อเนื่องเลย ภูมิรัฐศาสตร์โลกเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ต้องจับตามองถ้าจีนอเมริกาและรัสเซียกลับมามีปัญหากันจนถึงขั้นก่อความรุนแรงนะครับทุกท่านตัวนี้อาจจะช่วยผลักดันราคาทองคำของเราได้และนี่ก็คือการสรุปข่าวสารเศรษฐกิจรอบโลกนะครับสวัสดีครับ